กลับสบายดีพ่อแม่พี่น้องสกู๊ตสกุลสุ่มขงสุโวนาะเมื่อนี้น้องนาดกระไดมานงานแต่งเปินพี่น้องใส่ชุดไม้พี่น้อย่างเดีับพี่น้องน้บเปิลน้ำส้มเนาะเป็นแจงได้พี่น้องคืออยู่บ่คืออยู่บ่พี่น้องคืออยู่ปะไปเบิ่งไปส้มน้ำกันพี่น้องว่างานแต่งเปิเจ้าบ่าวเจ้าสาวหน้าตาเป็นแจงได้สวยหล่อพี่น้องเลยไปเบิ่งนน้ำกันว่า พี่น้องมาช่วยเราคือขนาดเรามากร็บอกขอพี่น้องกูหักบอมีก็เลยเอาหนังสายมามาคว่งพี่น้องเลยมาๆมามากับน้องขอสองคนเนาะกำลังไปตอนนี้นะนำไปเบิ่งพี่น้องเลยมือต่สาวงามหนังเต็มอยู่ ไปทางไหนเฮ้ยอันนี้เป็นงานแต่งเพิ่นหากามาฮอดไปเบิ่งน้ำกันเลยจ้าเคยทำเคยคุณเคยมาอะไรพี N ่น้อง <c ười> <c ười> อ๋อพวกเงาอ๋อเวทีเนาะพี่น้องเครื่องเจ้าเหลือหลายทั้งตาหน้ายแล่พ่อแม่เท่าแก่บอม นางโกเทนกาลังเขาหินเมลงกี้เป็นคนจับเกาะ้อยจะเชิญเอาขวัญหัวให้เจ้ามาเทียมอยู่ในเมมาอยู่เรือนนเืองอยจะเชิญเอาขวัญนางงามให้มาเชิญรัว

แม่เจ้าบุวแล้วให้เป็นบัวเทียมสองให้เจ้ามาปุ่นของมาปุ่นลูกปุนบัวใบให้เป็นบัวเทียมเลี้ยงของบัวเลี้ยงลูกขาาำที่น้าเทียมตั้งคอยจะเชทยเอาขันปากกันให้เจ้ามาเทียมใบหลับใ่ที่นบานสมนาำน้ำกองโยดาั้าป้าสุ่นเป็บุญแหง ให้เจ้ามาเพื่อแผงเงี้ยแผงเถ้เาคอยวควากเท้าที่มีคอายราคาให้เจ้ามี่รถสีรถถานใช้หน่อยคอยเ่องใจให้ได้พอแสนรับมองแนให้เจ้ามีตุ้ม <c oughs> จ้ารมาเม็นขาทำมาหาหยาทำลงลาบปินตาลิซตาทำตำรากเาไอ้มีนชาไรถวยฟอ แขมงคำสอนภาอินทังโลกตกคันแกวห้องน้ำฟ้าขวัญถึงดังสวรรค์ตัวมาตกแกนถึนทาได้ป็นได้สอนดอกไม้ซ้อนแข็งกอคอยจะเชิญเอาวันเจ้าพร้อมสางทั้งสองวามาเยอวันเดือน ทำหน้าตาแจ่ยามกระจายมรกไฟม้ขัน่มาเที่ยกะการุณางิ้นเอาแต้องทนแง่คอยหามีท่านป่ากระสาเปยไล่ซนเชียงยุราปัแนวไมแหลวานจอแพนไงเขามาเทียโถวนน้เต้ายกาปาแไกนพอให้มาจกมีวันมีวาไม่เยอวันเ้ย กวนกระพูกอะ่รเฮ้ยเกลือก็เกลือก็เอลือกตุ๊กกระหญ่งโลลดย่างหอมควันนั่นขาไปใกล้ใกล้ลดพรเจ้าผูกจะไปผูกแค้นป่า กี่ดือนฝนหวห้องคำวันเช่นแปดตาไม่เจ้าจังสิวันที่ดีที่มาทำไม่เจ้าดีดีท่านขาดยาเดีทร์้าหวานตาตูดเข่าตัวน่ตัวนนับเข่า้างวานตัว้เจ็บหวน้องความความไม่เจ้าบ้านหงรอมหองมหวาน

ข้าวาวแค่น้ำะไลด์มาบ่ไม่ไนกันแ่เราเป็นอในวันเดาับไรไล่กห้เจ้าวาเชื้อไล่หมาให้เจ้าวาเชื้อไล่งวไล่ควายให้เจ้าวาด

เ็เราเตาเ้ตานได้นอนลาต่ยให้เรวาใกล้เพลนลายลูกผู้ใ่นะอ้อจะกลัวอย่าไปหมุนอยู่ในหัวผู้ใหญ่นั่น จะส่องใกล้เลยนัวกูใหญ่นะลเนาะแล้วก็เจอได้น้อยดิเนอที่วัวก็จะเนาูกหูก็ได้ไบอวโอ้ยิจัมือือูกแบี้เขาไปโลดเจ้าชิผูกนอผูกัใคร้กับผูโลด กกรรมเงินเฉยพอใจเอางั้นมาถึงมาฟาจจังทำมนอเ้านาที่องอาขวดแต่เจ้าหน้เด้อยูู่ัเด้อ จอบ่อ้ยดาจจะชาวเขาวิธีเนาะพี่น้องมันน้ำกันเด้อพี่น้องนารสสะน้องนัดครัน้องนัดเป็นมาจับกล่องเองเด้อเมนองกีกเป็นคนจับกล่องเด้อพี่น้องน้องนัดเป็นจะเป็นดูใสอน

วัวเนาะทางมองเห็ด uh, ก hmm. ินทางเคยเห็ดกินเข้ามาเรือไล่ล่าพี่น้องเอ้ยเข้ามาเปื้อยๆมองเห็ดกินแม่คัวท่านกระซามคนกระซามท่าดองน้องธทำมาได้ บอแ่อะเสียงยังเสียงหยาดนะพี่เนาะเอาสิยด้ยางไปเบิ่งมองเพิ่นล่างถวยเนาะพากันเหตุยังเนาะล่างถวยบอลินฮันน้อยเราต่อต่อบรินเพื่อนเพื่อนน้อยกับโแม่น้องนาอพี่นนอะเรากำลังล่างถอยอยู่ เมื่อเนี่ยกับบมี่ยังลายเนาะพี่น้องขอจบขีปเพียงเท่าน,น,นี้พอ,อกันขีปหนาได้พี่น้อง